ฮัลโหล <laughs> กลับมาแกะบั้มของเรากันดีกว่านะคะ ก็หลังจากเมื่อกี้คือสั่งมาทั้งหมด เจ็ด Album แต่ร้านน่ะเออเราสั่งมาจากร้านคูณสองนะคะ นี่ก็คือของแถมที่เราให้เพื่อนดูนะคะ เป็นของแถมที่มาจากร้านเนาะ เป็น อ่า รูปติดตู้เย็น น่ารัก น่ารักมากเลยนะคะ ก็คือ นี่ดู คือเราสามารถแบบติดผู้ชายเจ็ดคนแบลๆน่ารักของเราอะ <laughs> ไปที่ตู้เย็นได้เลยนะคะ แล้วก็ใน Album อะมันจะมีรูปโพลารอยด์มาใช่ปะเนี่ยโพลารอยด์ก็คือน่ารักมากคุณดูแบบแบมแบม จี วี พี่จ๋าหมวยยัมมี่ ไม่โฟกัสหน้ายัมมี่เหรอยัมมี่เอามา แล้วก็เนี่ย <laughs> คือไม่ต้องรู้รู้ว่าแบบอีนี่แบบเรียนแจ็คสันแน่นอนนะคะ ส่วนคนนี้ก็คือ ลูกชายแจ็คสันนะคะ ตัวป่วน ที่ต้องบอกว่าลูกชายแจ็คสันเพราะว่าเลี้ยงมาในห้องแบบระบบปิดเลี้ยงอยู่ตัวเดียว แล้วก็ลูกแจ็คสันเต็มห้องเลยโตมากับแจ็คสันนะ เห็นหน้าแม่น้อยกว่าแจ็คสันอีก คือเห็นหน้าแม่เนี่ยน้อยกว่าเฮียอีก เพราะว่าโตมากับเฮียนะ ห้องก็จะรูปเฮียคือแมวโตมากับเฮีย อันนี้ก็เลยเป็นลูกชายเฮียนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาแกะ Album แรกกันเลย คือไปคือช่องอื่นเขาก็จะแบบมีความฉากหลังสวยๆใช่ปะ หาหาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยที่ช่องนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือแบบไม่มีอะไรเลย มีโซฟาแล้วก็ผนัง โซฟามีแม่นั่งข้างบนนั่งข้างล่าง โอเค <laughs> นี่เป็นความแกล้งตัวเอง ก็ Album นี้นะคะ ผู้ชายออกแบบเองใช่ปะ ก็จะมีความแบบเรียง <laughs> เรียงชื่อ member มาแบบนี้นะ คือถ้าสมมติว่าอยู่ค่ายเก่าแล้วสีนี้นะ เขียนแบบนี้นะ อีนกด่าแล้วนะคะ จริงๆก็มีคนยุ่มหัวไปแล้วบ้าง แต่พอบอกผู้ชายบอกว่าผู้ชายออกแบบเอง สวย <laughs> สวยมากเลยค่ะ ทีแรกบอกว่า สีอะไรเนี่ย สีอะไรของมึง ผู้ชายบอกว่าผู้ชายออกแบบเอง สีนี้สวยมากเลยค่ะ สีนี้บอกความเป็นทำเป็น GOT seven เปลี่ยนสีไวมาก แต่เขาติด Post-it มา มันไม่ไม่รู้มันคืออะไร โอเค
มาลุ้นบั้มแรกกันนะคะก็พูดเยอะไงมันก็เลยจะแบบช้าๆคือก็บอกว่าไม่ต้องถ่ายหน้าเธอฉันอยากเห็นหน้าเธอ เธอไปขายของให้ฉันดูเลยดีกว่ามันมี Album ลงโทษยังไงโอเคขออนุญาตใช้สมาธิในการแกะนิดนึง
แกจะบอกว่าฉันแกะมากล่องแรกอะรู้ไหมได้ใคร ที่รักอ่ะ ที่รักฉันเอง เดี๋ยวเราจะมาเปิดรูปให้ดูนะคะนี่ เป็นปกแจ็คสันนะ โอ้ย การ์ดที่ได้ การ์ดที่ได้ ตื้อดึง แล้วก็ โฟโต้นะคะเป็นอาม่า
เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันนะเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายแบบพลิกหลังลงไปข้างล่างให้ดูแล้วกันนะคะ ส่วนก่อนอื่นก็คือไม่ต้องน่าจะเนาะไงดีแกไงดีไม่เคย unbox แล้วถ่ายไม่เคยดูเลย เดี๋ยวจะมาถ่ายแบบแต่ละกล่องให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกล่องต่อไปกันว่าเราจะได้ใครกันดีกว่า
อุ้ย คือเราก็เก็บไว้เหมือนเดิม อันนี้เป็นสีขาวอะ
มีความสีขาวมีความใคร ลุ้น
ยุกยอ <laughs> ก็คือจริงๆอะมันครบแหละฉันสั่งมาเจ็ดบ้างมันก็ต้องครบบ้างแต่ต้องลุ้นว่าแบบข้างในจะได้การ์ดใครหรือว่าอะไรยังไงอย่างนี้ อืม ของคนนี้นะคะการ์ดเป็น เจ บี พี่กัน แล้วตัว Album เป็นหมวยหมวย
โอเค อันที่สองผ่านไป เรามาดู อันถัดไปกันนะคะ บอกว่าฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอเลย
ฉันอยากเห็นของ สีม่วง
สีม่วงอะ แกสีม่วงอะ คือไม่ต้องลุ้นก็ได้ป่ะถ้าติดแบบนี้อะ ไม่ต้องลุ้นก็รู้ทุกคนคิดเหมือนกันป่ะว่าจะเป็นใครอะฉันรู้แล้วเลยนะคะ เอ้า
ยังเจ ยังเจนะคะยังเจ ยังเจ มาดูกันว่า อุ๊ย อุ๊ย ในกล่องยังเจได้การ์ดได้การ์ดพี่แจ๊ค การ์ดพี่จ๋าคือพี่แจ๊คกับพี่จ๋าอยู่ด้วยกัน รูปนะคะเป็นคนนี้
มีความแบบเอาจริงป้าอย่างที่บอกว่าไม่เคยแกะจริงจังคือซื้อมาแล้วเดี๋ยวนะซื้อมาเจ็ดบั้มแล้วจะเอาบั้มอะไปตั้งไว้ตรงไหนของห้องเหรอคือเราควรซื้อคอนโดใหม่หรือว่าเราควรซื้อ เอ่อตู้โชว์ใหม่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีที่เก็บของแล้วจริงๆ
ส่วนริบบอนกับนั้นไม่เคยแกะจริงๆนะคะ อันนี้โพสต์อีสีแดง
คุณสองคุณสองกำลังจะใบ้อะไรพวกเรา
พี่มาร์ค มาร์คมาร์คมาร์ค มาร์คมาร์คคือเหนือเมนนะ นี่คือผู้ชายคนแรกที่รู้จักใน GOT เซเว่น ด้วยท่าตีลังกาของเขานะคะ แต่ว่า ไม่รู้ไปไปมาทำไมกลายเป็นซอหวังก็ไม่รู้ อืม พี่แต่ว่าก็ยังรักพี่มาร์คนะ พี่มาร์คไม่ต้อง พี่มาร์คไม่ต้องน้อยใจนะ อุ๊ย ทำไมการ์ดนี่น่ารักทุกการ์ดเลยดู เขานัดกันเหรอ แล้วก็ใส่กล่องเหรอ แล้วก็รูปเป็น ทาดา
พี่มาร์คกล่องพี่มาร์คคือดี แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยว unbox ให้ทุกคนดูแบบของข้างในที่มันเป็นพวก
อีกตั้งสามกล่องมีความท้อแท้ในการแกะบั้มแล้วนะ อันนี้เป็นโพดิสีฟ้า
ทุกคนคิดว่าใคร
จินยอง เอามา เดี๋ยวมาเขาก็แผ่วพราวแบบนี้ซีลงซีรีส์เขาเยอะ ตามดูไม่ทันเลยมา เอามา การ์ดนะคะ มันฉันได้การ์ดซ้ำปะ คือการ์ดซ้ำอ่ะ เจ้าแบม เนี่ย ใช่ปะ คิดเหมือนกันปะว่ามันซ้ำ หรือฉันแกะเยอะไปแล้วฉันเบลอร์ มันซ้ำแหละเนาะ มันก็ต้องบ้าง มันก็ต้องซ้ำบ้าง คือบ้าหรือเปล่าแกซื้อมาตั้ง สีเหลืองนะ
แกซื้อมาตั้งเจ็ดบั้มมันก็ต้องมีความแบบซ้ำบ้างนิดนึงใช่ไหม ใช่ ที่เสียไปความเสียลูกชายนะคะไม่ต้องคิดมากนะคะ
พี่มาร์ค <laughs> พี่มาร์ค แกแสดงว่าฉันจะไม่ต้อง ฉันไม่ได้หนังสือปกหนึ่งที่มัน ต้องหายไปปกคนหนึ่งสิ ใช่ปะ แล้วก็การ์ดก็จะเป็น เฮีย พวกนี้หล่อมาก <laughs> พี่จ๋า แล้วก็อันนี้ซ้ำเนี่ยจำได้
แสดงว่าฉันจะต้องปกโฟโต้อะมันต้องซ้ำคนหนึ่งเพราะว่าได้ที่มาสองอันแล้วอะ
สี สี สีอะไรอะ
เดี๋ยวจะแบบอันแต่ละอันให้ทุกคนดูทีทีหลังนะคะไอ้เป็นกล่องสุดท้ายที่เรามีละ
จินยัง เอ๊ะ แสดงว่าไม่ได้ ไม่ได้ปกเจ้าแบม ปก เจ บี ใช่ปะ ที่ไม่ได้อ่ะ อ่า อะพี่มาร์ค แต่ได้พี่มาร์คสองอันนะ หมวย แล้วก็โฟโต้เป็น ยุกยอม ใช่ไหม ใช่ แสดงว่าฉันจะไม่มี ไม่มีปก ไม่มีปก ยังดีที่ได้ปกเฮียมาอ่ะ พูดแค่นี้ ฉันไม่มีปกเจ้าแบม ไม่มีปกเจ้าแบม ไม่มีปก แบบไม่มีปกแบมแบมไม่มีปก เจ บี ซ้ำสองอันไง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆดูแบบชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้ขอไปเริ่มที่ Album แรกของการอย่างน้อยก็คือ Album นี้ฉันมีความสุขมากเพราะว่า
เป็น Album ที่หน้าปก photo เป็น แจ็คสัน เราจะมาดูกันนะคะ คือหน้าปกอะเป็นเฮียใช่ปะ แล้วก็แบบข้างในก็คือจะ นี้ก็จะเป็นรูปผู้ชายที่เขาไปแบบไปถ่ายด้วยกันนะ โอ้ย หล่อมาก พี่จ๋า พี่จ๋าคือแบบ คือยังไง คือหล่อ โอ้ หล่อจริงๆนะ เซวีอะ เพื่อนรัก อุ้ย เบาได้เบา ทุกคนไม่เบาเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ แค่ยังแค่ หมวยอ่ะ หมวยอ่ะ อ๋อเขามีสามคนเด้อ เขาถ่ายด้วยกันสามคนเด้อ คืออยากรู้ว่าโฟโต้ Album แต่ละอันอะนอกจากหน้าปกแล้วข้างในเหมือนกันไหมลองมาเปิดดูกันนะคะ โอ้ ดู ตายอ่ะ เฮ้ย สามีอ่ะแล้วลูกชายคืออยากดูด้วยหล่อไหมลูก หล่อ โอ้ ไม่เบาเอาแม่คือไม่เบาอ่ะคือยังไง คือยังไง คือยังไง ตูควรไปเปิดให้ทุกคนดูจัง ทุกคนมันดีมาก มันจีอ่ะ มันจี ดูสิ มันจีอ่ะ มัน มันเลิศประเสริฐอ่ะ มันแบบ ฉันเปิดทั้งวัน ฉันก็แบบ ฉันจะอยู่อย่างเงี้ย แก แก คือ ลูกฉันงงว่าเป็นอะไร คือมันเยอะมาก จะเปิดทั้งโฟโต้ให้ทุกคนดูอ่ะ มันก็แบบ เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูแบบดีๆจริงจังดีกว่า มันดีจริงๆนะ ดูดิ ดูดิ ใครจะต้าน ถามแค่นี้ ดู ยังไง มันยังไง คือมัน ลูกรักพระเจ้าเหรอหรือยังไง นี่ ทรงหัวนกยังหล่อ หัวนกขวิดยังหล่อ คิดดู แม่แพมโกรธกูละ หัวมันนกอะทุกคน ลูกชายไม่ลูกชายทำอย่างนี้ไม่ได้ ลูกจะโชว์แบบนี้ไม่ได้ เนี่ย ทรงผมแบบ เพิ่งตื่นเพิ่งขึ้นจากน้ำอะไรอย่างเงี้ย หล่อจริงๆ ไม่ได้อวยเลยดิ อันนี้คือทรงผมเหมือนนกอะทุกคนไป search ดูนะ นกอะ <laughs> แต่ว่าเนี่ยที่ทุกคนเห็นการ์ดไปแหละให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของเฮีย แบบหมั่นไส้ฉันละ เนี่ย คือหน้าปกเป็นเขาอ่ะ ฉันก็จะแบบ มีรูป <sighs> ทำไมอ่ะ ทำไมฉันไม่ได้ปกแจ็คสันสองอันอย่างเงี้ย นะคะ มันจะมีเพลงใช่ปะ แล้วก็มีภาษาไทยนะคะทุกคน มีภาษาไทย this here โอเค
Let me take the moon นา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 อะไรเงี้ยคือมันก็จะมีแบบ เออมีชื่อเพลงนะข้างในนะคะ แล้วก็ ถัดมา นี่ก็เป็นโปสเตอร์ อันแรก
เอาไง เป็นไง เป็นไง หล่อฟ้าประทาน ทำไมฉันไม่ได้แจ็คสันสองปกอ่ะ ทำไมฉันได้พี่มาสองปก กับ เมื่อกี้ใครซ้ำฉันก็ลืม เป็นไง เป็นไง ซื้อมาทั้งเจ็ดบั้ม แล้วก็จะเป็นแผ่นซีดีนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเล่มอื่นเดี๋ยวเปิดแบบให้ดูข้างหลังไม่มีหน้าหนูแล้วกันเนาะโอเค คุยเนี่ยคุยเนี่ยอาศัยนะ อันนี้ที่เอามาอีกทีก็คืออยากอยากเปิดให้ทุกคนแบบเห็นนะ ยังไง ทรงนกทรงนกของเจ้ากัน ส่วนนี้ทุกคนดูไปแล้วนะคะ ไฮจี้ เอาจริงยัง อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าแบบ Album ของอาม่าข้างในจะเหมือนกันไหม อ๋อทุกคนรูปข้างในมันเหมือนกันเนาะ รูปข้างในมันเหมือนกันนะคะมีแค่ปก Album ที่แบบที่มันไม่เหมือนกันนะ อันนี้การที่ทุกคนดูไป แกงส้มหมี่ย่างซีนะลูก ได้เทม อาม่า แล้วก็เป็นเพลงละ มาดูโปสเตอร์กันนะคะ อุ้ย มันก็เป็นนี่เหมือนเดิมเนาะ เอาจริงป่ะเปิดมาก็จำไม่ได้หรอกว่ามันแบบมันเหมือนกันไหม จริงยัง พี่มาร์ค อันนี้ก็คือการที่ทุกคนเห็นไปแล้วแหละ จะมาดู standee ถามว่า standee อะไรมาติดตั้ง มาร์คมาร์ค โอ้โหยังไง แก ตายได้ตายเลย พี่จ๋าน่ะ ท่าไม่อ่อนโยนเลย โอ้โหหนุ่มนักเรียน ค่ะแล้วก็มาดูโปสเตอร์กันโปสเตอร์พี่จ๋า โอ้โห โอ้โหยังไง คือตอนเนี้ยจำไม่ได้โปสเตอร์รวมมันคือรูปเดียวกันไหมอ๋อโปสเตอร์รวมเหมือนกันทุกทุกบั้มนะคะ ลูกครับ Album แบบนี้ไม่ใช่แบบร้อยสองร้อยนะลูก เมื่อกี้เราไปละอาม่าเฮียนะคะกับ อ่าอันนี้มันซ้ำเพราะฉะนั้นอ่ะ เราจะมาดูเฉยว่าของข้างในมันซ้ำหรือเปล่า แต่ว่าอย่างของเราอ่ะการ์ดมันไม่ซ้ำกันอยู่ละ อันที่จะไม่ซ้ำอ่ะมันจะเป็นพวกตรงนี้นะคะพวกการ์ดพวกอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกอันนี้นู่นนู่นนี่อะไรเงี้ยคือก็คือเหมือนกันนะในทุกกล่อง อันเนี้ย แต่การ์ดอาจจะมีความแบบ มีความไม่ซ้ำ นี่เห็นปะ ก็คือเหมือนกันเลย เอาห่างหายแล้วลูกชาย พี่จ๋าเปล่าเนี่ย คือว่าพี่ พี่จ๋ามันซ้ำไปแล้วนะคะจะไม่เปิดเล่นแล้วนะมันก็จะดูแค่เนี้ยเพราะว่าที่เหลือมันซ้ำกันหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นของคนที่เราแบบยังไม่มีเลย โอเคคนนี้ยังไม่ได้เปิดแต่ว่าข้างในเหมือนกันไม่เปิดแล้วนะคะยงแจยงแจได้การ์ดพี่เจบีมานะคะเฮียหล่อมากกันเนี่ยเอา พี่จ๋า คือมันมันแกงมันโฟกัสหลายอันเกินนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปนี้ โอ้โห มันยังไง มันมีความแบบ มีความหล่ออ่ะ เนี่ย โอ้โหโอ้โหคนนี้หล่อมาก แล้วก็ไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโปสเตอร์ยองแจกัน คือโปสเตอร์ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นรูปซ้ำกันเนี่ย รูปเดียวกันเลยเนี่ยแต่ว่ารูปหมู่คือรูปหมดเลยนะคะเนียนไหมอ้าวไม่ซ้ำอ้าว อ้าวไม่เหมือนดิ หล่อมาก คือโปสเตอร์มันจะซ้ำกันไหมอะคือนี่มีความสับสนนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเปิด ที่มาเทียบกันนะ ดีไหม อันนี้ นี่อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดโปสเตอร์พี่มาร์คเทียบกันดีกว่า อันนี้พี่มาร์ครูปนั้นนะ เนี่ยคือรูปเดียว กับรูปนี้เลย เดี๋ยวเราไปเปิดอีก อีก Album หนึ่งว่ามันเป็นรูปเดียวกันไหม อัญเชิญมาด่วน นี่นะ นี่นะ เห็นปะ เนี่ย เป็นรูปเดียวกันเลยอ่ะ ไม่คิดว่าตาฝาดแต่ไม่ใช่เป็นรูปเดียวกันจริงๆ คือคือแกงส้มอยากมีส่วนร่วมมากๆกับทุกอย่างของมันนี้อะ เยี่ยมเยี่ยม อืมก็คือที่ทุกคนเห็นไปนะ อะไรลูก อะไรครับ ของพยายามจะเป็นรูปนี้นะ ก็คือมีเด็กยุ่งลูกเหยียบพยายามลูก เอาเอาในสู ลูกชายโอ้โห โอ้โห ลูกครับ ตื้อดื่มเอ้าไม่ตรงกันได้สาว อ๋อ เข้าใจแล้วก็ต้องมีความมาลุ้นน่ะเนาะแต่ประเด็นคือซ้ำกันไปแล้วล่ะ โอเคตามนั้น ก็คือไม่รู้หรอกว่า อ้าวตัวนี้ก็อยากยุ่งด้วย คือไม่รู้หรอกนะว่าอันไหนซ้ำอะไรยังไงบ้าง แต่ว่าคือได้อะไรก็ดีใจไปหมดแล้วตอนนี้นะคะ ก็เจ็ดบั้มก็มีแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่บั้มหน้านะคะ
ดูบ้างก็ถึงตรงนี้แล้วนะหวังว่าทุกคนอาจจะชอบกันนะคะ ใครที่เพิ่งโดนตกเข้าด้อมก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ นก <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวอันใหญ่หลวงของเรา ใช่คำว่าครอบครัวที่ใหญ่ของเราแล้วก็อบอุ่นนะคะ ก็อยู่กันเป็นครอบครัวรักกันรักกันนะคะ ก็ยังไงอะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบ หรืออยากให้ทำอะไรยังไงก็พูดคุยกันได้นะคะ บ๊ายบาย เก็บตังค์เอาไว้เยอะๆนะ ช่วงนี้กินมาม่ากันไปก่อนนะ ผู้ชายขยันมามาก ผู้ชายรัก ผู้ชายคิดถึงนะคะ เมียหลวงก็อย่างนี้แหละเนาะ ก็กินแกะกันไปนะ บ๊ายบาย